โอเคแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมในช่อง TOMURA XD นะครับแต่วันนี้เราก็อยู่กันใน map Fisch เหมือนเดิมครับสวัสดีชาวตกปลาทุกท่านครับแล้ววันนี้ก็มีโค้ดกันมาอีกแล้วครับโค้ดเกม Fisch นะครับซึ่งเป็นโค้ดที่มาใหม่นะครับซึ่งผมก็จะแจกทั้งอันเก่าและอันใหม่นะครับซึ่งโค้ดใหม่ที่มานะครับมันจะได้อะไรไปดูกันครับมาใส่กันเลยกดตรงมาที่เมนูนะใครที่ไม่รู้แล้วก็เลื่อนมาให้สุดเลยครับตรงโค้ดนะครับผมโค้ดแรกก็คือ sorry นะครับ for down time มันจะเป็นโค้ดที่ทางแอดมินเขากด shutdown เซิร์ฟไปแล้วก็ไปเพื่อไปอัปเดตไปแก้ไขอะไรนะครับอ่าก็จะได้นี่มาครับอย่างละสิบอันมันจะเป็นเหยื่อหรือเปล่าใช่ไหมมันจะเป็นเหยื่อหรืออะไรสักอย่างนะใช่หรือเปล่าอ๋อเหมือนจะใช่นะครับได้อันนี้มาครับจะเป็นเหยื่ออันนี้ instant catcher กับหัวปลา fish head นะครับมาอย่างละสิบอันครับผมโอเคครับโค้ดต่อไปเลยโค้ดต่อไปเนี่ยจะเป็นโค้ดซูคูบ้านะครับนี่มีตัว A ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ S U C A B A B A A A นะครับมีตัว A ทั้งหมดสี่ตัวนะเอ้าทำไมผิดวะอ๋อไม่มีตัว U นะ S C U B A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  นะครับมี A สี่ตัวนะครับหน้า S ไม่มี U นะอ่าได้เหยื่อนะครับได้เหยื่อเหมือนกันครับได้ไอ Coral Geode ครับอ่าตัวนี้มาห้าอันครับเปิดไปเลยโหได้ได้นิ่มด้วยกุ้งเขียวของกุ้งเขียวของอะไรวะไอน้ำกรดได้ geode มาห้าอันเรียบร้อยครับแล้วก็เปิดมาโอ้ยเราเปิดได้ Tougher Worm ด้วยครับเอาไว้ตกลูกฟีลอน อันนี้เป็นโค้ดใหม่ทั้งสองโค้ดเลยครับผมก็มีแค่สองโค้ดนี้ครับส่วนโค้ดเก่าใครที่ยังไม่ไม่ได้ใส่นะครับโค้ด Fisch นะครับ Fisch Fight สองพันยี่สิบสี่นะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็ไปใส่กันได้นะครับอันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วโอเคก็วันนี้นะครับคือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับตอนแปดโมงเซิร์ฟจะมีการอัปเดตนะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะลงน่าจะลงหลังไอเซิร์ฟอัปเดตนะครับซึ่งหลังจากที่เซิร์ฟมันอัปเดตมาก็อาจจะมีโค้ดใหม่มาเพิ่มนะครับเดี๋ยวยังไงตอนเย็นผมจะลงคลิปเซิร์ฟมันที่มันอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับแต่หลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับว่ามันมีเกาะใหม่มาครับนั่นคือเกาะหัวกะโหลกนั่นเองโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับขอให้คนโชคดีกับการเปิด Geode ห้าอัน